ถ้าเกิดขึ้น 3 เดือนจริง Golden Cross จะตัดกันวันที่ 9 เดือนหน้าคือเดือนเมษา ที่ราคานะครับก็คือแนวต้านประมาณ Death Cross คือเส้น EMA 50 เห็นไหมครับ เส้น EMA 50 วงไว้นะ ตัดเส้น EMA 200 ตกลง MA หรือ EMA ได้หมด เพราะว่า MA มันจะช้า มันเหลื่อมกันแค่ไม่กี่วัน มันเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ ของผมเนี่ยเรา EMA เราก็ใช้ EMA นะครับ ตัดกันได้หมด ก็คือสูตร 50 ตัด 200 Death Cross คือเส้น EMA 50 ตัด 200 ใน Time Frame Day 1 นะ นั่นคือจุด Death Cross แปลว่าอะไรครับ มันจะลงไปเป็น bear แล้วมันจะลงไปทำก้น เห็นก้นไหมที่ราคาเท่าไหร่ครับ นี่คือครั้งที่1เอ๊ะบางคนบอกว่าเอ๊ะมันเกิดมา 3 ครั้ง อันนี้ผมสรุปมาในเครื่อง3ครั้งล่าสุด แล้ว Golden Cross คืออะไรครับ Death Cross คือสัญญาณบอก bearish บอกจุดก้นเหวอ่ะ บอกจุดก้นเหวมาแล้ว 3 ครั้งนะครับ โอเค ก้นเหวครั้งนี้คือวันอะไรครับ เห็นวันที่ไหม Death Cross เกิดขึ้นวันที่ 22 วันที่ 22 พฤศจิกายนปี 19 เห็นวันที่ไหมแปลว่าอะไรครับ มันเกิดก้นเหวตรงนี้ที่ราคาเท่าไหร่ ประมาณ 64,000 65,000 เห็นไหมนี่คือก้นเหวนะ แล้วเกิด Golden Cross Golden Cross คืออะไรครับ เหมือนกันเลย Golden Cross ก็คือเส้น EMA 50 เส้น EMA 50 ตัดเส้นอะไรครับ 200 ครับ ตัดเมื่อวันที่อะไรครับ วันที่ 30 มกราคมปี 2020 เพื่อนๆลองไล่วันดู ประมาณเท่าไหร่ครับ เดือน 11 วันที่ 22 เกือบจะ 3 เดือนเห็นไหมอันนี้วันที่ 30 ถูกต้องไหมขาดไป 8 วัน 3 เดือนถูกต้องไหมถูกต้องไหมนี่คือครั้งที่ 1 นะ ครั้งที่ 2 ล่าสุดนะ ครั้งที่ 2 ล่าสุดครั้งที่ 2 ล่าสุด เกิดนะครับ Death Cross วันที่ 13 เดือน 3 เดือนมีนาคมเห็นไหมเส้น EMA 50 ตัด 200 เห็นไหมเส้นน้ำเงินผมตัดเส้นสีม่วงคือเส้น 200 ถูกต้องไหมแล้วทำก้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก้นเหวอยู่ที่ประมาณ 5,000 ในช่วงโควิดน่ะถ้าใครจำได้โควิดฮิต Golden Cross มาวันที่13 เดือนพฤษภาคมปี 2020 ตรงนี้เส้น EMA 50 ตัดเท่าไหร่ครับ 200 Golden Cross ครั้งที่ 3 ล่าสุดครับ เกิด Death Cross เมื่อวันที่ 22 เดือนมิถุนายน ปีที่แล้ว เส้น EMA 50 ตัด 200 ตัดไหมตัดนะครับ วันที่ 13 เดือนอะไรครับ สิงหาคม ปีที่แล้ว Golden Cross เกิดขึ้นแล้ว เส้น EMA 50 ตัด 200 ที่ราคาเท่าไหร่ ชัดไหมครับ ตัดที่ 39 40,000 ครับ Death Cross เกิดขึ้นวันที่ 9 มกราที่ผ่านมา ไปดูได้เลยใน Trading View ครับ หรือว่าใน Binance ก็ได้ เส้น EMA 50 ตัด 200 ไปแล้ว ผมนะในส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเกิด Golden Cross เนี่ยมันยังไม่มาเห็นไหมนี่เห็นเส้นมา200 ผมมองแบบนี้ เส้น 50 จะมาตัดแถวๆนี้ ผมว่าให้ 3 เดือนกลมๆ ถ้า 3 เดือนเหมือนเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เอ้ยขอโทษเหมือนครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ถ้าเกิดขึ้น 3 เดือนจริง Golden Cross จะตัดกันวันที่ 9 เดือนหน้าคือเดือนเมษา ที่ราคานะครับก็คือแนวต้านสักประมาณ 458 45,000 หรือประมาณ 46,000 อ่ะกลมๆ ต้องผ่านตรงนี้นะ มันจะตัดแถวๆนั้นน่ะ บวกลบผมว่าอาจจะสัปดาห์แรกอาจจะเป็นวันที่ 7 ถึงวันที่ 14 ก็ได้ อันนี้ผมคิดกลมๆ 3 เดือนนะครับ หรืออาจจะก่อนก็ได้ อาจจะเป็นต้นเดือนก็ได้ อาจจะไม่ถึง 3 เดือนก็ได้ เพื่อนๆลองไปตั้งไปลองเขาเรียกอะไรไปลองวิเคราะห์ดู ไปลองเขียนเส้นไปลองดู อันนี้ผมเพื่อนๆเห็นไหมที่ผมทำเนี่ยว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น เห็นภาพไหมอันนี้ไม่มโนนะครับ อันนี้เราเทียบจากสถิติ 3 ครั้งล่าสุด จริงๆมัน 4 ครั้งนั่นแหละ นี่คือจริงๆนะครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 5 มันจะเกิดขึ้นวันไหนเดือนไหน แต่ส่วนตัวผมมองว่าเดือนหน้า